สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้กลับมาพบกับแป้งอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะ นี่เป็นการพยากรณ์ชาวราศีกันย์ลัคนากันย์นะคะ ประจำปักษ์แรกของเดือนมีนาคมนะ โอเค มาดูกันค่ะ ขอไพ่พลังงานของชาวราศีกันย์ลัคนากันย์ ไพ่พลังงานของชาวราศีกันย์ลัคนากันย์นะคะ โอ้โห สามดาบอ่ะ <laughs> เกิดอะไรขึ้นกับชาวราศีกันย์ลัคนากันย์ไพ่ใบนี้เป็นไพ่ของการชอกช้ำและกำใจ นะคะ คุณมีเรื่อง อึดอัด อยู่ข้างใน นะ เหมือนโดนดาบแทงอยู่ซ้ำๆซ้ำๆอ่ะชาวราศีกันย์ลัคนากันย์ เกิดอะไรขึ้นกับคุณนะ เกิดอะไรกับชาวธาตุดินราศีกันย์ตอนนี้คะ เกิดอะไรขึ้นกับชาวราศีกันย์ลัคนากันย์ ไพ่หนึ่งเหรียญ Six of Wands High Priestess แล้วก็ The Hangman ปัญหาที่เกิดขึ้นค่ะ เข้าใจแล้ว มีเกณฑ์ที่คุณอาจจะอยู่ในภาวะรักสามเศร้าได้เช่นเดียวกันค่ะ ชาวราศีกันย์ลัคนากันย์ตอนนี้คุณเหมือนกับจะเลือกระหว่างรักแท้กับเงิน นะ อันนี้กรณีแรกเลยนะ เนี่ยไพ่หนึ่งเหรียญ กับหนึ่งถ้วย Justice มันถ้าคุยชาวราศีตุลลัคนาตุล เหมือนกับว่าความสัมพันธ์ที่ เกิดขึ้นเนี่ย มันเป็นความสัมพันธ์ที่คุณเอง นั่งครุ่นคิดอยู่ในใจ นะคะ ว่า จะเอายังไงดีกับสิ่งที่มันเกิดขึ้น ทุกอย่างเป็นการอ่านสลับกันได้ คุณอาจจะเป็นคนที่มีคนอื่นเข้ามา หรือคุณอาจจะไปเป็นคนที่ไปซ้อนเขาก็ได้นะคะ ความสัมพันธ์ตรงนี้นะ คุณกำลังจะตัดสินชะตากรรมของตัวเองอยู่ว่าจะเอายังไงต่อไปดีกับความสัมพันธ์ตรงจุดนี้ นะคะ บางคนคุณคบกันมาเนิ่นนานแล้วอยู่ๆมีปัญหากันในเรื่องของการเงินก็ได้นะคะ อันนี้เนี่ยบางท่านบางคน แล้วมันเป็นเรื่องที่ส่งผลในเรื่องของอารมณ์ มีเกณฑ์ที่มีใครเข้ามาเป็นอีกตัวเลือกหนึ่งนะคะ ทุกอย่างเป็นการอ่านสลับกันได้ อย่างที่บอกคุณอาจจะไปเป็นซ้อนเขา หรือว่า มีใครคนใหม่เข้ามาซ้อนคุณ แล้วทำให้คุณแบบตัดสินใจยากมากกับเรื่องตรงนี้นะคะ ขอเปิดต่ออีกได้ไหมอ่ะ King of Cup และ Five of Wands คุณเหมือนพร้อมรอที่จะ ไม่ว่าจะอะไรจะเกิดก็คือเกิด อยากให้จักรวาลเป็นตัวกำหนดเรื่องนี้ให้คุณเลย นะคะ แล้วส่วนที่เหลือคุณจะเป็นคนตัดสินใจเอง แค่ขอให้มันมีเรื่องราวอะไรบางอย่างเกิดขึ้นมา แต่สิ่งที่คุณเกิดแต่สิ่งที่ผ่านมาที่คุณไปเจอ มันไม่มีเกณฑ์ที่มีเรื่องอะไรเกิดขึ้นในทางไม่ดีเลยอะ ในทางที่คุณไม่ใช่ทางไม่ดี หมายถึงว่ามันไม่มีเรื่องอะไรเกิดขึ้นที่จะสามารถทำให้คุณ หลุดออกจากปัญหานี้ได้เลยคุณเหมือนต้องการ อะไรแรงๆอะ หรือปัญหาอะไรมาแรงๆหรือปัญหาอะไรแบบที่มันสามารถพอจะเกิดขึ้นได้แล้วเพื่อให้คุณ ทำการตัดสินใจอะไรบางอย่างนะคะ ไม่ว่าคุณจะอยู่ใน status ของการที่รอ อันนี้อีกกรณีหนึ่งไม่ว่าคุณจะอยู่ใน status ของการที่คุณรอคนเก่าหรือว่าเรื่องราวของคนระหว่างคนเก่ากับคุณหรือว่าเรื่องราวของสถานการณ์ความสัมพันธ์ปัจจุบันก็ตามที คุณเหมือนรอเหตุผลแรงๆเพื่อมาแบบ support เพื่อให้ตัวเองจะได้หลุดจากปัญหาตรงนี้นะคะ อ่ะทีนี้มาดูกันต่อ เขาคิดยังไงกับชาวราศีกันลัคนากันคะ The Shadow Side แล้วก็ The Strength นะบางท่านคุยกับชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์ The Moon ค่ะบางท่านคุยกับชาวราศีมีนลัคนามีนแล้วก็ The Lover บางท่านคุยกับชาวราศีมิถุนลัคนามิถุน ความสัมพันธ์นี้เหมือนคนคนนี้เขาก็ยอมรับชะตากรรมของตัวเองเหมือนกันดูไพ่ใบนี้สิ เนี่ยเห็นไหมยอมรับชะตากรรมของตัวเองสิ่งที่เกิดขึ้นเหมือนกัน นะคะเขารู้ตัวดีว่ามันยากมากต่อการที่จะทำให้ความสัมพันธ์นี้มันง่ายแต่ในความรู้สึกเนี้ยถ้ามันเป็นรักซ้อนว่าพวกคุณรักกัน มันเป็นไพ่ The Lover ขึ้นมานะคะแต่ว่ามันมีเรื่องของการเป็นช้อยเกิดขึ้น ถ้าคุณไปทำเขามีเกณฑ์ที่เขารู้สึกว่าเหมือนเขาก็ยังโดนหลอกอยู่นะทุกวันนี้ความรู้สึกที่เขามีอยู่แต่ถ้าชาวราศีกันลัคนากันถูกกระทำ ไพ่บอกว่าคนคนนี้เขารู้สึกสำนึกในความรู้สึกผิดที่เขาหลอกคุณที่เขาทำให้คุณรู้สึกแย่แล้วเขาเองก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทุกๆครั้งเวลาที่จะออกไปจากชีวิตคุณมันก็มีอะไรบางอย่างที่ทำให้เขายังอยากอยู่ในชีวิตคุณอยากจะกลับเข้ามาหาคุณอยู่ดี นะคะเพราะเหตุผลอะไร The Lover มาบอกไงเพราะว่ามันมีความรักอยู่ตรงนี้ซึ่งตัวเขาเองเขารู้ไหมรู้แต่เขาอาจจะไม่แสดงออกอะไรให้คุณเห็นมากนักนะคะ อุ๊บ โอ้ฟ้ามากเนาะ <laughs> ไม่มีพลังอะไรพิเศษหรอกสัญชาตญาณรวดเร็ว นะคะอ่ะทีนี้มาดูกันต่อนะคะกับ แนวโน้มที่จะเกิดขึ้นกับชาวราศีกันลัคนากันค่ะNine of Cup ถ้าคุณถามถึงคนเก่าเอากรณีแรกก่อนนะ เขาจะมามีปฏิกิริยาทำอะไรบางสิ่งบางอย่างให้คุณ มันมีเกณฑ์อย่างนี้นะ มันมีเกณฑ์ที่เขาจะมาทำปฏิกิริยาอะไรบางอย่างให้คุณได้รับรู้ว่าเขายังสนใจในตัวคุณอยู่ มันมีเกณฑ์ถึงขนาดที่ว่าชาวราศีกันย์ลัคนาคุณฝันหรือเปล่าฝันถึงเขา แล้วอีกวันหนึ่งคุณก็ได้รู้เรื่องเขาตามที่ฝันอะไรเงี้ยอันนี้ในบางคนบางท่านนะ แต่เขาแค่กลับเข้ามาเพื่อทำให้คุณสั่นสะเทือนที่หัวใจเฉยๆแต่ไม่ได้กลับมาคบนะคะ ดูกันต่อว่าทีนี้มาดูกันต่อสถานการณ์เห็นไหม The Death บางท่านคุยกับชาว ราศีThe Death ค่ะบางท่านคุยกับชาวราศีพิจิกลัคนาพิจิกนะคะ The Empress แล้วก็สี่ไม้เท้า สถานการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะ ไม่ว่าเหตุการณ์ใดก็ตามที่ตอนนี้พวกคุณกำลังจะหาคำตอบกันอยู่ไพ่บอกว่ามันจะมีเหตุการณ์ที่ทำให้พวกคุณได้หาคำตอบกันจนเจอ แล้วก็จะยุติ แล้วสิ่งนี้มันจะยุติปัญหาความขัดแย้งต่างๆที่เกิดขึ้นกับพวกคุณจนมันเหนื่อยมากเนี่ยให้มันจบสิ้นลง The Death เข้ามาเนี่ยนะคะ Hades เนี่ยมาเพื่อที่จะยุติปัญหาเรื่องร้ายๆที่ให้มันจบสิ้นลงหรือ ปลดล็อกนะทำไมแป้งถึงทายอย่างนี้เพราะไพ่สองใบที่ต่อจาก The Death คือ The Empress และสี่ไม้เท้าค่ะเป็นไพ่ที่ดีมากคุณจะมีเหตุการณ์อะไรบางอย่างที่ไปปลดล็อกตัวคุณ และเขา และทำให้คุณกับเขาเป็นคนใหม่ นะคะแต่ก็มีบางกรณีที่ว่า มีเกณฑ์สมหวังไปเลยอะนะ ก็คือว่าปลดล็อกปัญหาทุกอย่างเข้าใจกันแล้วก็กลับมารักกันแล้วก็สมหวังต่อกันได้ นะคะใครมีคู่ก็มันก็มีเกณฑ์ที่ว่าพวกคุณมีเกณฑ์ที่จะต้องทะเลาะกันนะคะ มีปัญหาที่ทำให้แบบ จะต้องแบบ มาเคลียร์กันแล้วเข้าใจถึง อนาคตที่มันจะเกิดขึ้น แล้วพวกคุณจะตกลงกันได้ด้วยดีแล้วคุณจะ วางแผนกันต่อไปว่าจะเอายังไงต่อคืออย่างนี้สถานการณ์คือมันเหมือนมันมีอะไรบางอย่างเพื่อมายุติปัญหา ทำให้พวกคุณสามารถมองถึงอนาคตไปกันต่อได้ไม่ว่าอนาคตของพวกคุณจะมาในรูปแบบของความสัมพันธ์ที่เป็น กี่คนก็ตามนะคะ ประมาณนี้แล้วกันเนาะ <laughs> ถ้าหมอพูดไม่เข้าใจไม่รู้เรื่องขออภัยด้วยนะคือพยายามจะรีบพูดในสิ่งที่เข้ามาให้มันกระจายออกไปให้เร็วที่สุดไม่งั้นเดี๋ยวจะลืมไง นะคะ ขอแอบดู The Death อีกสักใบหน่อยได้ไหม ขอดู The Death อีกสักใบคืออะไร เห็นไหม หนึ่งไม้เท้า การจบครั้งนี้ค่ะ การจบของเฮเดสเป็นการเริ่มต้นใหม่ ในสิ่งที่ดี เฮเดสเข้ามาในครั้งนี้มาเพื่อจบปัญหาที่พวกคุณคาราคาซังไม่ยอมเคลียร์สักทีให้จบสิ้นไป เพื่อให้เริ่มต้นใหม่ นะคะ เพื่อให้เริ่มต้นใหม่ เคลียร์กันให้เข้าใจนะคะ คุณจะได้รู้ทิศทางของอนาคตของความสัมพันธ์ของพวกคุณ ไม่ว่าสถานการณ์ของความสัมพันธ์ของคุณเป็นในรูปแบบไหนก็ตามนะ โอเคไหมนะ ในรูปแบบไหนทุกคนเข้าใจแหละ มันมีหลายรูปแบบ รักซ้อนกี่คนก็ตาม เนี่ยรักสามเศร้าอะไรเงี้ย มันมีหมดเลยนะคะ แต่ถ้าอีกกรณีหนึ่งก็คือถ้าใครคิดที่จะจบแล้ว มีโอกาสที่ตัวคุณเองจะได้เริ่มต้นใหม่กับชีวิตจริงๆสักที คุณจะลืมเขาได้ คุณจะมีความสุข กับสิ่งที่เป็นอยู่ นะคะ อ่ะ โอเค การเงิน การงานก่อนสิ การงานของชาวราศีกันลัคนากันนะคะ โหย การงานของคุณต้องเดินทางบ่อยมากๆอ่ะ อัศวินถือไม้เท้าดูดิ ใบแรกเลยอ่ะ คุณมีเกณฑ์ที่จะต้องเดินทางไปหาเงินนะคะ มีเกณฑ์ที่คุณจะต้องเดินทางไปหาเงินน่ะ คุณจะหาเงินได้จากการเดินทาง การเดินทางนะคะ Three of Pentacles เงินอะไรที่คุณรออนุมัติอยู่เดี๋ยวคุณจะได้เงินมา เงินอะไรที่คุณรออยู่อ่ะ รออยู่ รอเงินอยู่อ่ะ เดี๋ยวเงินจะได้มา เงินที่คุณแบบ โอ้ยเขากว่าจะจ่ายได้ เดี๋ยวเขาจะจ่ายแหละนะคะ เดี๋ยวจ่ายให้แหละนะคะ แล้วส่วนเรื่องงานอะไรต่างๆเนี่ย อย่างที่บอกว่าคุณรอโปรเจกต์อะไรบางอย่าง เขาจะเริ่มอนุมัติให้คุณแล้ว จะไปติดต่ออะไรงานกับใครเขาก็เริ่มอนุมัติให้คุณแล้วนะคะ ส่วนเรื่องการเงินเมื่อกี้ก็พูดไปนิดนึงแล้วเนาะ มันสอดคล้องกัน การเงินอย่างที่บอกคุณจะได้เงินจากทางไกลจริงๆนะ ไพ่ The World นะคะ คุณจะมีโชคจากโชคการเงินจากทางไกล คุณจะมีโชคทางการเงินจากทางไกล นะคะ แต่ภาระหนี้สินก็ยังมีอยู่ นะ เหมือนได้เงินมาแล้วก็ต้องจ่ายไป การเงินสภาวะตรงนี้ ส่วน Ace of Swords ไพ่ใบนี้หนึ่งดาบอะ มันเป็นการที่คุณจะต้อง กล้าที่จะตัดสินใจ กล้าที่จะตัดสินใจก็คืออะไร ในเรื่องของการใช้จ่าย ในเรื่องของการเงิน คุณต้องกล้าที่จะตัดสินใจทำอะไร เพื่อแลกกับ ความอยู่รอดของตัวเอง ตัวอย่างเช่น คุณต้องตัดค่าใช้จ่ายอะไรบางอย่างออกไป เพื่อให้อยู่รอดกับตัวเองไปได้ อาจจะต้องเสียเพื่อนเสียมิตร เสียมีปัญหากับแฟนบ้าง ถ้าคุณเป็นคนที่ยังให้เขาเรียกว่าอะไรนะ มีการให้เงิน แฟนอยู่แล้ว แฟนอาจจะไม่เข้าใจว่าทำไมอยู่มาลดอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มาลดเงินหรือว่าอะไรบางอย่างคุณกล้าตัดสินใจเพื่อให้สภาวะของคุณมันอยู่รอดไปได้อะไรอย่างเงี้ย อันนี้ในกรณีบางคนบางท่านเท่านั้นนะ ประมาณนี้นะคะ ทีนี้มาดูกันต่อที่ คนโสดค่ะ ชาวราศีกันย์ลัคนากันย์ Property Five of Cups คนโสด คามา มาแค่ฉาบฉวยคุณ คนที่เข้ามาส่วนใหญ่ค่ะ จะมาหาคุณแค่ฉาบฉวยเท่านั้น มาแบบ ฉาบฉวยอะ่ะ แต่จะมาเยอะเลย จะมีคนเข้ามาอยู่นะ แต่เขามาแค่ฉาบฉวย แป๊บเดียวเท่านั้นค่ะ มาไม่นาน มาไม่นาน ให้ระวัง one night stand บางท่านบางคน ระวัง เข้ามา หรือถ้าไม่ถึงขั้น one night คืออาจจะเข้ามาแค่หวังเรื่อง ความสัมพันธ์ลึกซึ้งกับเรา ต้องดูให้ดีๆด้วย นะจ๊ะ ทีนี้มาดูในเรื่องของ สถานะไม่ชัดเจนนะคะ Six of Cups ถ้าคุณห่างกันไปเลิกคุยกันไปมีเกณฑ์กลับมา แต่ว่าอีกกรณีหนึ่งก็คือว่า ไพ่บอกว่าสถานะไม่ชัดเจนที่ ยังไม่ได้คอมมิตเมนต์น่ะ มันเป็นเหตุผลจากอดีตของเขาที่ทำให้ตัวเขายังไม่กล้าเปลี่ยนแปลงตัวเองจริงๆสักทีนะคะ ฉะนั้นถ้าคุณต้องการอยากจะแบบได้ใจเขามาบ้างไพ่บอกว่าให้คุณทำตัวเหมือนเป็นบ้าน เป็นที่ที่เขารู้สึกว่าอบอุ่น เป็นที่ที่เขารู้สึกว่าไว้ใจได้ นะคะ เพราะเขาเจอสถานการณ์อะไรเก่าๆมาไม่ค่อยดี อดีตตรงนั้นยังอยู่ในความรู้สึกเขาอยู่เลยนะ โอเค ต่อไปค่ะ ทีนี้มาดูกันต่อที่ คนมีคู่ โอ้ คนมีคู่ชาวราศีกันย์ลัคนากันย์ไพ่ดีมากเลยนะ Two of Cups ไพ่แล้วก็ไพ่ Six of Pentacles พวกคุณจะมีความเข้าอกเข้าใจกันมากขึ้นนะคะ เป็นโอกาสดีๆของพวกคุณที่พวกคุณจะมีอะไรในช่วงนี้ปรับความเข้าใจกันเลย ดวงชะตาของพวกคุณในช่วงนี้มีเกณฑ์ที่ว่ามีอะไรก็พูดกันได้เลยในช่วงนี้ พูดในทางที่ดีก่อนนะ ปรับความเข้าใจกันเลย แต่พูดด้วยน้ำเสียงที่แบบอ่อนโยน คุยกันเหมือนปรึกษา ดวงชะตาตอนนี้ดี คุณสามารถที่จะพูดคุยปรึกษากับเขา หรือแม้บางอย่างบางเรื่องที่คุณต้องการอยากรู้คำตอบ คุณก็สามารถที่จะพูดคุยกับเขาขอความรู้สึกต่างๆของเขาได้ในช่วงนี้ ดวงชะตาเข้าข้างคุณอยู่นะ ชาวราศีกันย์ลัคนากันย์สำหรับคนมีคู่นะคะ โอเค ประมาณนี้นะคะชาวราศีกันลัคนากันใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ใครสนใจดูดวงส่วนตัวรายละเอียดอยู่ใน description box ด้านล่างนะคะแอดไลน์มาส่วนใน description box เนี่ยกล่องข้อความข้างล่างที่มีให้กดอ่ะข้างล่างนะคะ จะมีลิงก์ให้กดสามารถกดเข้าไปง่ายๆเลยนะคะแล้วก็ แอดไลน์มาก็ได้ค่ะ @intellectual ชื่อเดียวกับช่องนะคะ _99 นะคะโอเคทุกคนโชคดีนะสวัสดีค่ะ